สวัสดีคนกันด้วยผม Tanisorn และนี่คือ Dead Space สอง ตอนที่สิบแล้วนะ ก็ตอนที่แล้วเราก็ได้เออออกมาจากเออโรงขยะโรงบดขยะอวกาศ เพราะว่ามันไม่มีทางอื่นไปนะ แต่ตอนนี้ต้องไปหาเส้นทางใหม่ในการไป Transport Hub ในการ ไปที่ Government Sector ไปทำลาย marker นะ โอเค ไปต่อ กระสุนก็ร่อยหรอมากนะ เรามีเวลาแค่สองปีไอซิ สองปีเท่านั้น อุ้ยเฮ้ย อะไร อะไร เฮ้ย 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 อะไร อะไร อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ย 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 อะไร อะไรวะเนี่ย อะไรวะ อะไร ทำอะไรวะ อะไรมาถึงสามตัวเลย โอ้โห อะไรมึง อะไร โอ้เอ้าเอ้าทำไมยิงไม่โดนอ่ะเอ้า อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เข้าใจทำไมกูยิงไม่ได้กูเข้าใจแล้ว กูเข้าใจแล้วทำไมกูยิงไม่ได้ อืม เข้าใจดีเลย เหมือนเราเอา เอา กดผิดอ๋ออ๋อศพลงมากูด้วย ไปไปไหนก็ไปศพไป อันนี้เหมือนเมื่อกี้ผมว่าเดินออกมาจากบล็อกนะฮะแล้วมันก็แบบเป็น skip jump scare แต่แต่พอเราเดินกลับมาแม่งมันเดินกลับมาเลยมันเรายังไม่ถึงคิวอะนะ โอเคไป อืมมึงนะมึงนะเฮ้ยอย่าอุ้ยอุ้ย spawn เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ spawn ได้สตีน โอ้ยของขายจังเลยอะจะบริทิ้งไปแล้วกัน อย่า แล้วมัน drop บนหัวกูเลยเหรอ ไม่ไหวนะฮะเดี๋ยว มัน drop ได้แบบโอ้โหกวนตีนมากอะ drop ไปจากบนหัว สุนก็ได้หล่อมากเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย plasma cutter โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหเต็มเลยข้างบน โอเคระเบิดคู่ โอเคหมด มัน spawn ได้แบบ what the fuck มากอะกูตกใจ เก Javelin กับไอ้นี่ Seeker ก็สุนเยอะแต่ว่า Seeker Javelin มันยิงช้าครับยังไม่ได้อัปเกรด โอเค เฮ้ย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 อะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรมึงอุ้ยโอ้โหยิงจะยิงกูโอ้โหมึง ลมเหรอครับ ลมนักเหรอฮะ ลมนะ อืม อะไรมึง อุ้ยหลบได้หลบได้กูหลบได้ อืมกูหลบได้ อืมอืม อืมอืมช็อตด้วยเดช ไม่รู้ว่าหยิบเจวาลินมากูใช้เจวาลินอะ อืมมึงนะพวกมึงนะ ไม่ให้กูพักเลย ไม่เปิดมาคือมีสะพายทุกตอนเลย Dead Space อะต้องโดนตุ้งแช่ตลอด พอแล้วเกมนี้เป็นเอกลักษณ์มากอะเปิดมาโดนตุ้งแช่ โอเค หาร้านค้าก่อนไม่มีของแล้วเนี่ย แต่เรามีของมาขายเต็มเลยนะ โอเคเราได้ยาใหญ่ โอเคขายพวกนี้นะอันนี้ขายได้ โอเค ซื้อหนวดไปก็ได้ กระสุน ปืนไฟขาย ซื้อพลาสมาคัตเตอร์กับ force gun โอเคเป็นหลัก โอเค ยาด้วย โอเคนะใช้ตังค์เยอะมาก ใช้ตังค์โคตรเยอะเลย เอานามาดิ เฮ้ยเฮ้ยอะไร อืมอะไรมึง อุ้ย อืมนี่แหละ อะไรอะไร ตัวรัวเลย เฮ้ย ฮัลโหล อืมมึงเก่งนะเก่งเท่ากูเปล่าอืมอืมอืมเก่งนะ โอ้ย เอ้า เออไม่เก็บไม่ได้ปะเนี่ย กระสุนเต็มกระสุนเต็มมันก็บอกว่า อืมของมาให้กูดิไม่มี อืมอืมอืมบนหัวเนี่ย โอ้ยภาคนี้ไม่น่ากลัวมาก <laughs> ต้องไปหามาเล่นเองเอาจริงนะต้องไปเล่นเองดูผมเล่นมันมันไม่สนุกอย่างเดียวต้องไปเล่นเองด้วยโคตรมันอะ ทั้งน่ากลัวทั้งสนุก โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยผมใช้ฟอสกันตอนอยู่ใกล้กระจกกูกูเอ้ยกูว่าจะเป่ามัน ไม่คิดว่ามันจะโดนตรงกระจกได้ไง เริ่มไหนวะเนี่ยอ๋อเริ่มนี่โอเค เริ่มหน้า แม่งมัน โอเคเอาใหม่ อืม เออยิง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 เออโอเค เอาเหลือระเบิดให้วะ เอาไม่ใช่ระเบิดใช่ป่ะระเบิดไปแล้ว เอาไอ้ศพเอาไอ้ศพเมื่อกี้ไปไหนอะ เอา เอาศพไปแล้วอะไรวะ มันจะไอ้นี่ตอนไหนสักครู่นะโอเคเมื่อกี้มีอะไรเด้งไม่รู้โอเคปล่อยไป จะมีห้าอะไรมาไหมเนี่ย ปล่อยกูเถอะนะกูว่าแล้วให้กูพักก่อนให้กูได้แบบหายใจบ้างอืม ทำไมนายถึงเลือกอิชิมุระล่ะนะ นายเสียใจมาตลอด โอเคนายเลือกที่จะ หนีอาการล่าของฉันไปตลอดงั้นเหรอ ไม่รู้ไม่สนไม่แคร์ <laughs> โอเค โอเคเช็คล็อก
This is Sorensen to any remaining C E C personnel.
เอาเอาเผื่อไป กดโดนอีกไม่เป็นไร
Track towards Ellie Langford's rig. Her group is
โอเค นี่คือเพื่อนของเอลลี่ เล็งบอร์ดลิงโอเค กลุ่มของเราต้องรวมต้องไปหาบอส มันมีการทะเลาะกันนะอะไรสักอย่าง อันนี้เป็น flame fuel อ๋อกระสุนแน่ๆเลยกระสุนปืนไฟนะ เออ ก็ไม่เก็บแล้วกันกระสุนปืนไฟนะอันนี้ เวลาเข้าศัตรูมันก็จะเรียกว่าคุณได้กระสุนปืนไฟนั่นแหละ ซึ่งผมไม่ใช้ปืนไฟ ผมใช้ปืนพวกนี้พอแล้ว มีตัวห้าอะไรมาไหมเนี่ย อืมเอา เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไร เสียงอะไร ตายยัง ตายยังไม่รู้ซัดไปก่อน โอเคตายแล้วนะฮะ แหมแบตเตอรี่เต็ม เดี๋ยวใช้ยาแล้วกันเอายาก็เต็มอีก เออเราก็สุดยาวลินไปเดี๋ยว เอา ไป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  แล้วเมื่อนายได้รับเอ่อ การส่งสารในครั้งสุดท้าย นายก็ไม่สามารถทนดูได้งั้นเหรอ นายรู้ว่ามันมันจะเกิดขึ้นใช่ไหม นายพยายามหนีมาตลอดไอซิก เอาลิฟค้างว่าจะฟักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรอะไรมึงอะไรมึง เฮ้ย อะไรวะ อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยอะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยมาสองทางมาสองทางเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน เออตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนไอ้อ้วนไอ้อ้วนอยู่นู่นโอเค อยู่กับกูหายหมดอะใครอยู่กับกูอุ้ย เสียงอะไรวะ อืม โอเค stasis reload นะอันนี้ทำ transport นะฮะเราต้องมาที่นี่ แต่ต้องขึ้นมาชั้นบนนะโอเค โอ้ยกระสุนมีเยอะขึ้นมาหน่อยเว้ยโอเคหายห่วง โอ้ยาใหญ่ด้วย เอายาเล็กออกโอเค ยาใหญ่ อ๋ออันนี้อันนี้จำได้ โอ้ยาโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเช็คก่อนนะว่ามีตัวอะไรบ้าง มีจุด save โอเค เปิดก่อน โอเคเปิดไม่ได้นะเรายังไม่ได้ใส่อะไรอย่าง
Okay, Ellie, I found the
โอเคเอล ลี่ฉันเจอ transport แล้ว
release mechanism.
เจอตัวรางแล้วแต่ปัญหาคือมันไม่มีพลัง
Yeah,
ไม่ประหลาดใจเลย
it's fixed.
แต่แต่ฉันจะซ่อมให้เองโอเค ได้เลยฮะ ไอซิกการช่างมาแล้ว engineer ระดับปริญญาเอกไอซิก กูมีโนซี่เลยวะ งั้นหมดเน้นไปที่ ที่ปืนบ้างดีกว่าเนาะเอาปืนบ้างดีกว่า เออ เอาเป็น force gun force gun ไม่เอาไม่เอา Javelin บ้างดีกว่า Javelin ก็ speed เร็วขึ้นหน่อยแล้วก็ โอเค ส่วนไอ้นี่ก็ reload เร็วขึ้นหน่อย แล้วก็โอเคยังไม่ต้อง force gun กระสุน เออกระสุนใช่ plasma cutter ก็ โอเค plasma cutter ยังยังก็ได้ไปที่ลิกก่อน หรือว่าอันนี้ดีวะ เอองั้นเราเราไปนี่ก็ได้โอเคเอานี่มา stasis มันมันเริ่มมีประโยชน์แล้วหลังๆเพราะว่าศัตรูมันวิ่ง แรกๆก็ไม่ค่อยใช้หรอกว่ามันวิ่งแล้วต้องใช้ โอเค ต้องทำอะไรทุกอย่าง อ่าอะไรมาใส่ใช่ไหม อุ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย เชี่ยอะไรเนี่ย มึงมาจากไหนเนี่ย ฮะไอ้หนุ่ม มึงมาจากไหนเนี่ย มาจากไหนวะ เฮ้ยดึงมาดึงมาโอเค ตาย มา ตายโอเค โอเคกดได้แล้ว
All right, I released the transport.
โอเค ผมใส่อุปกรณ์เข้าไปแล้ว มาเจอผมได้ โอเคกำลังไป เอาเร็วๆซอสอุ้ยอุ้ย เนี่ยมันเริ่มวิ่งนะศัตรูต้องต้องใช้แล้วแหละคือต้องต้องใช้ หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าอุ้ยไม่ใช่หลังหน้า ไม่ใช่หลังแต่เป็นด้านหน้าอุ้ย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  อ๋ออะไรวะ มึงอะไรกับกูนักหนาเนี่ย หมดยัง หมดนะ หมดนะต้องต้องหมดแล้วแหละมึงอย่านะ ให้กูบ้าเถอะ โอเค วิ่งมากันแบบ อ๋อ ทำไมนายถึงมาตามหาฉันล่ะรู้ทั้งรู้ว่าฉันตายแล้ว คิดว่าฉันจะให้อภัยนายได้ไง ออกไปจากหัวฉันซะ
You're not Nicole!
แกไม่ใช่นิโค อือหือ ประแจใส่หน้ากูอีก วากใส่หน้าแล้วก็จากไป นี่นะหน้าไอซิกนะ แต่เราไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะโอเค นี่ก็คือหน้าเขา โอเคเข้ามา สวัสดีจ้า
Hey, you made it.
เอ้ยแต่ทำได้ ใช่ใช่กูทำได้กูทำคน เดียวด้วย
Staring at me, Isaac. Strauss.
มันมองฉันไอ ซิก
Listen in his head. Listen to me.
สตอร์ทฟังฉันฟังฉันสตอร์ท
Relax! Relax!
หยุดไปใคร โอ้
Isaac, we have to get out of here.
ใจเย็น ใจเย็น
Right.
ไอซิกเราออกจากที่นี่แล้ว
Let's go.
ใช่ ใช่แล้ว ไอสตอร์ทเริ่มบ้าแล้ว โอ้ย โอเคเรากำลังได้ไป Government Sector แล้วนะ
Oh my God.
โอ้พระเจ้า
It can't be.
เป็นไปไม่ได้
That's the Ishimura.
น้ำมันอิชิมุระ
Yeah.
ใช่ แล้ว
Used to be the pride of the C E C.
เคยใช้ที่ ซี อี ซี ไง
Sad story, actually.
แต่เป็นเรื่องเศร้านิดหน่อย
I heard everybody on board died.
ทุกคนในยานตายหมดเลย
Some sort of terrorist attack.
รวมถึงผู้ก่อการร้ายด้วย
What?
อะไรนะ
Terrorist attack?
ก่อการร้ายกันเหรอ
What happened aboard that ship was no terrorist attack.
เกิดอะไรขึ้นบนยานนะนะ ไม่ใช่การก่อการร้าย
What do you mean?
That's where all this started, Ellie.
หมายความว่าไง นั่นแหละคือจุด เริ่มต้นแอลลี่
Everything that's happening here happened on that ship.
ทุกอย่างเกิดขึ้นที่นี่
I saw it.
เพราะมัน ฉัน เห็นมัน
I was on board when it happened.
มันเกิดขึ้น
What's happening?
เหตุการณ์ในภาคหนึ่งนะ ไปหาดูกันได้
Something must be blocking the track.
ไม่รู้มีบางอย่างบล็อกทาง
Stay here. I'll take a look.
อยู่นี่นะเดี๋ยวผมไปดูให้ เป็นที่ โอเค เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไร ให้กูพักเถอะ ให้กูได้หายใจบ้าง กูไหว้ละ เฮ้ยจะจบ save นะ แต่ว่าเพิ่งจะสิบสี่นาทีไม่ save แล้วกัน ไปต่อ โอเค กูรู้แล้วเสียงอะไร แหล่ง แหล่งเสียงมันอยู่นี่นี่เอง เดี๋ยว ค่อยๆเดินนะ ค่อยๆเดิน เอ่อ ตบพ่อโอเค ต้องค่อยๆเดิน มีอะไรที่ใช้ได้บ้างไหม อ๋อ เราต้องทำงี้ไปนะ อุ๊ย โอเค ได้อยู่ เอ่อ โอเค กระสุน กระสุน อืม เอา เอา โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ ไม่อยากเปลืองกระสุนนะ เดี๋ยวนะ โอ้โห ถึงไม่ถึงอีกเจริญ แล้วเมื่อกี้เห็นกล่องตรงไหนวะ เดี๋ยวนะมันไม่มีกล่องที่อื่นเลยเหรอ โอ้ไม่มีเลยไหม มันไงกล่องอ๋อกล่องฝั่งนู้นโอเค โอเคมานี่มานี่มานี่ อืม โอเคกระสุนฟอสกันรู้เรื่อง นี่แหละที่กูต้องใช้ ไป เฮ้ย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  อะไรมึงอะไรมึงเก่งเหรอ เก่งเท่ากูเปล่า เฮ้ยเฮ้ยมามามา ด้านหลังด้านหลังเข้ามา หรือเปล่าวะหรือกูหลอนตอนนี้ เร็วเฮ้ย อืมอะไรมึง อะไรมึงเก่งเหรอเก่งเหรอ เก่งเท่ากูเปล่าเก่งนะเหรอ หลังเข้าหลังเข้า หลังเข้าโอเค เฮ้ยถอยหลังมาถอยหลังมา โอเคระเบิด เฮ้ยเฮ้ย โอเคโอเคกระเด็นกระเด็นเฮ้ย อืมหัวไปดิหัวไปดิ ไปไหนไปไหน ออกดิมึงออกไปดิ ออกมาทำไม มากูอัพยิงเร็วมากูอัพยิงเร็วมาแล้ว speed อะ ทำให้กูยิงเร็วขึ้นไง อัพยิงเร็วมาแล้วกูอัพยิงเร็วมา อืม เก่งกันนักเหรอวะ ไอเรื่องลุมกูเนี่ยลุมยังเลย โอเค ลุมกูชิบหายเลย โอเคกระสุนฟอสกันเมื่อกี้ตรงนี้ เป็นไฟช่างมันนะฮะไม่เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร อะไรเสียงอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้เต็มไม่เป็นไร เฮ้ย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  โอเคโดนโดนเอ้าโดนในตัวนี้ด้วยเอ้า โดนในตัวนี้เฉยเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรมึง เก่งเหรอวะเก่งเหรอเก่งเหรอมึงอะ เก่งตอนหนึ่งหนึ่งกับกูนี่อย่ามาอย่ามาลุม นั่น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  เฮ้ย อะไรมึงอะไรมึงอืม เป็นไงเจอแรงอัดลมเข้าไป มันต้องมีตายบ้างแหละ อืมต้องมีตายบ้างแหละ เดี๋ยวแมวแมว ไม่ไม่ไปถึงกับไอ้เนี่ยปืนไฟเนี่ย เฮ้ยกล่องกล่อง อืมกล่อง เฮ้ย อืม อืมแตก โอ้ ทิ้งไปดิวะ ทิ้งอันนี้ก็เร็วกันโอเคทิ้งไว้ไม่ใช่ซิกกัน โอเค กระสุนเจวลินก็น้อยนะแต่แม่งไอ้ปืนมันมีแค่ห้านัดเองอะ <laughs> ก็แบบนานๆใช้ทีเจวลิน ใช่ไหมโอ้ดูดิดูเจาะไปสี่สี่เข็ม อย่างกับฉีดยา Seeker Shell อ๋อก็มีกระสุนที่ขายโอเคงั้นต้องอันนี้ต้องเก็บ อันนี้มันมีกระสุนในที่ขาย เอา Seeker Shell ไปขายจะได้มีกระสุนซื้อได้ไม่ต้องมารอเก็บ โอเค ไปต่อ โอ้ยโคตรน่ากลัวเลย เฮ้ย อืม บนหัวโอ้โห เอ้านึกว่าระเบิดไปแล้วเอ้า หมดอย่างว่ามึงเนี่ย หมดยัง ของกูเสียเลือดเลยเนี่ย เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย มึงไม่ได้อยู่ในคิวไม่ใช่เหรอวะมาทำไมเนี่ย โอเค ยี่สิบนาทีนะไม่เป็นไรงั้นต่ออีกหน่อยนึง โอเคได้ Seeker Shell มานะฮะก็สามารถซื้อได้ ซื้อกระสุนในนี้ได้ Seeker Shell ก็กระสุนนี้เย่ กระสุน Javelin เอ้ยนี่นี่ขายได้โอเค โอเค ซื้อกระสุน Force Gun นะแล้วก็โอเค ไม่พอ Force Gun ไม่พอ โอเค Javelin ก็อีกหน่อยนึง เดี๋ยวถ้ามันมีชุดอะไรมาใหม่เนี่ย อะไรที่ inventory เพิ่มมีไหม ผมไม่มีแต่ว่ามีแต่สิบห้า inventory โอ้ โอเคโอเคโอเค ไอ้ปืนมันนี้ก็เป็นปืนดีนะแต่ผมไม่ค่อยใช้อะไร มันก็ดีแต่มันผมไม่ค่อยชอบ จะมาเรียนซื้อมา โอเคพอ ดีโหลด เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย โอ้อะไรเนี่ย
Ellie, there's a giant tentacle blocking the transport door.
เอลลี่มันมีหนอนหนอนยักษ์บางทางอยู่
It's wrapped around a big tank.
Tank. Nitrogen trichloride.
แล้วมีแทงใหญ่ด้วย
Those explode if they overheat.
มันควรจะเป็นไนโตรเจนโทรดอยต้องระเบิดมัน
Perfect.
ได้ ต้องระเบิดมันวะอ๋อนี่โอเค มันบล็อกทางรถไฟแล้วนะฮะ อืมบล็อกทางรถไฟกูเหรอ เดี๋ยว ดูระบบรีโคตรเท่อะ นี่ยังไง นี่ไงมึงระเบิดมันดิ
That worked. We're moving again.
โอเคมันได้ผล
We'll wait for you up ahead.
รถไฟขยับแล้ว
All right, I see you.
เดี๋ยวกำลังตรงแบงหน้า
I'll meet you there.
โอเคเดี๋ยวฉันตามไป โอเค โอเคกูยิงล่วงหน้าก่อนเลยอันนี้
Okay, Ellie, you're in.
โอเคเอลลี่ฉันมาแล้วอุ้ยอุ้ยเชี่ยอุ้ย
What?
เชี่ยอะไรเนี่ย
Are you crazy? That one in the middle.
อุ้ยเชี่ยอุ้ยอุ้ย
If you set that off, it will incinerate everything in here.
อืมอุ้ยอืมแขนขาดไปดิไอ้เชี่ยไอ้ตัวนี้กูจำได้
Here we go.
อุ้ยเชี่ยเชี่ยอุ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย มีแค่แขนเดียวแท้แท้จะเก่งอีก
Look out! There's all kinds of holes in the walls!
โอเคระวัง ระวัง โอเคมีคนมีโอ้ย อืมอืม โอ้ย อืมระเบิดแม่ง
This whole place is gonna blow!
วิ่งวิ่ง วิ่ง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 
Here, fast!
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Isaac!
โอเคกูกูอยู่นี่กูอยู่นี่เอาเอาไปลิฟต์ไหนวะเอาไม่ใช่ลิฟต์นี้หรอโอ้ยโอ้ย เอาไม่เอาไม่ใช่ลิฟต์นี้หรอวะนึกว่าลิฟต์นี้ ไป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  โอ้โห เอาเอากระสุนมาด้วยเอากระสุนมาด้วยก่อนไปขอกระสุน วิ่งวิ่งเลยวิ่งเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โอเคผ่านผ่านไปเลยไปเลยไปเลยโอ้ ไปไปเดี๋ยวนี้ไปเลย
I can't make it go any faster!
เร็วกว่านี้เอลลี่เร็วกว่านี้ มันทำให้มันเร็วไม่ได้แล้วโอ้โอ้พระเจ้าโอ้ โอเค เอาวะ ดูเดือดดูเดือด โอเคตอนนี้กำลังวิ่งลุยไฟนะก็โอเคผ่านมาได้ ผ่านมา ได้
In another situation, I might admire your persistence, Mister Clark.
แฮ่ฉันก็ ว่าแล้วว่านายต้องหนีมาได้มิสเตอร์คลาร์ก
But this is bigger than you and bigger than the lives of everyone on this station.
แต่นี่มันใหญ่ กว่าฉันและใหญ่กว่านาย และใหญ่กว่าทุกคนใน station นี้ ท่านครับปฏิบัติการสุดท้ายพร้อมแล้ว
Looks like it ends here.
หรือว่ามันจะจบแล้วสินะ
At this point, it's all just dead weight.
ทั้งหมดพวกนายแค่ตัวถ่วง
Isaac, what did he mean?
ไอซิกหมายความ ว่าไงอ่ะ
What did he mean when he said dead weight?
หมายความว่าไงว่า เขาคือตัวถ่วง
He's using the solar beam. We gotta stop the transport now.
ไอ solar beam นั่นเราต้องหยุดแล้วเร็วหยุดรถไฟก่อนอุ้ย solar beam มาบังรถไฟ <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคมันทำลายรางนะ
Station in half. There's no track to get across on.
มันตัดรางแล้วเราไม่มีทางไป ต่อ
Back us up to the station.
What?
ต่อไปต่อไปต่อไป
Why?
Just do it, Ellie, hurry.
ต่อไปที่สถานีเอาหน้าเอลลี่
The Ishimura.
เออยา นิชิมุระ
If the gravity tethers are still functional, I can...
มันสามารถปลดระบบแรงโน้มถ่วงต่อได้
You can snag off second, drag it back? Isaac, this is ridiculous.
แล้วนายจะวิ่งโกงแม่นเซ็กกันนะ
If I can line the tracks up just for a few seconds, you should be able to get the transport across.
แต่ฉันสามารถต่อรางต่อได้โอเคแล้วก็สามารถข้ามไปได้อยู่ดี
Stay ready! And take care of Strauss.
เตรียมตัวไว้ และดูแลสตอร์ด้วย
Isaac, no! This is a really bad idea.
ไอซิกไม่ นี่มันไอเดียที่แย่มาก
I'm full of bad ideas.
นั่นแหละผมไอเดียแย่ๆเต็มหัว โอเคนั่นนะฮะโอเค เข้าสู่ยานอิชิมุระโอเคโอ้โหบรรยากาศที่คุ้นเคย <laughs> ยานอิชิมุระได้เล่นภาคสองเหมือนได้เล่นภาคหนึ่งกับสองในเวลาเดียวกันอะ <laughs> หนึ่งกับสองทั้งคู่เลยมาเข้าสู่ยานอิชิมุระมาลำลึกความหลังกันหน่อยโอ้โห เอาวะไม่มีเสียงกระซิบอีกแล้วมาอีกแล้ว chapter สิบอิชิมุระเย้ยูเอจีอิชิมุระเป็นไงโอเคอะโอเคไป
Ellie, I'm in.
แล้วรีบเข้ามา แล้ว
There should still be a computer in the, uh, the flight lounge.
มันจะต้องมีระบบ คอมพิวเตอร์ที่เอ่อจัด
I,
ทางเที่ยวบินได้
I can check the ship's status from there.
โอเคที่รถรางได้
Are you okay?
ผมจะไปเช็ค ให้
You sound a little nervous.
นายโอเคไหมเสียงนายดู กังวล
Last time I was here, things didn't go so well.
แล้วครั้งสุดท้ายที่ผมอยู่ที่นี่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
Look, I'll contact you soon.
เดี๋ยวเราติดต่อไปโอเคครั้งล่าสุดที่ไอซิกมาที่นี่ไม่ค่อยดีนะฮะหนักมากด้วยหนักเลยแหละโอ้ไฟกระพริบกระพริบน่ากลัวเว้ยโอเค chapter สิบนะถ้าเจอจุด save ก็ตัดก่อนโอเคเจอจุด save โอเคต้องตัดแค่นี้กันแล้วกันเข้าสู่ยานอิชิมุระแล้วเย้ตอนหน้าน่าจะเดือดแน่นอนตอนนี้ว่าเดือดแล้วตอนหน้าเดือดกว่านะอืมสักทีดิโอเค save กันบ๊ายบาย